สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับยาย่านะคะยาย่าก็มีกระเป๋ามารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กระเป๋าที่ยาย่าจะมารีวิวนั้นก็คือเป็นกระเป๋าหลุยรุ่น Neverfull นั่นเองค่ะวันนี้นะคะยาย่าก็จะมา compare นะคะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ระหว่างไซส์ PM นะคะกับไซส์ MM ที่อยู่ข้างหลังยาย่าเนี่ยคือเขามีจุดที่มันแตกต่างมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเลือกซื้อเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกไซส์ไหนดีนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะย่าก็จะพูดในเรื่องของวิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ ว่าเขาควรดูแลรักษายังไง แล้วก็มีข้อเสียยังไง ให้เพื่อนๆเหมือนแบบพอจะซื้อแล้วก็ทราบไว้ก่อนว่าใช้นานๆไปแล้วอาการมันจะมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวมาชมรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับไซส์ PM นะ อ่ะ อันนี้ให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตยืมนะ โอเค อันนี้เป็นไซส์ PM นะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างเนาะ ก้นค่ะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ภายใน สำหรับรุ่น Neverfull เนี่ยจะกี่ปีกี่ปีนะคะ คือรูปแบบเขาไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเลยนี้มาเปรียบเทียบระหว่างไซส์ MM นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไซส์ MM อันนี้ปี 22 นะคะเพื่อนๆสำหรับไซส์ MM ใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นกระเป๋าปี อันนี้ของเพื่อนยาย่านะคะยาย่ายืมเพื่อนมานะคะ มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันว่า ระหว่าง2ไซส์เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวยาย่าจะดูปีกระเป๋าให้เพื่อนๆว่าใบนี้มันปีอะไร ปีกระเป๋ามันจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นเก่าๆเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูปีกระเป๋า คือเขาจะอยู่ช่องนี้ค่ะ ปึ๊บเนี่ยค่ะ แล้วมันจะมีแบบ ติ่งๆออกมาเนี่ยค่ะ อันนี้คือการดูปีกระเป๋านะคะ มาดูตรงนี้เลยสำหรับรุ่นเก่าๆเท่านั้นนะสำหรับรุ่นใหม่อย่างปี 22 เมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีแล้วนะคะ เวลาที่เราจะดูปีกระเป๋าเนี่ยคือในปี 22 เนี่ยคือดูได้จาก ใบเสร็จ คือดูได้จากใบเสร็จเท่านั้นเนาะเพราะว่า เขามีเป็นรุ่นไมโครชิปแล้ว เวลาสแกนจะเจอชิปนะคะ แต่ไม่ได้บอกปีอะไรใดๆในข้อมูลนั้นๆนะคะ กระเป๋าใบนี้เป็นปี 16 นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ไซส์นะคะ ตามที่ยาขึ้นให้ไว้เลย แล้วเดี๋ยวยาจะสะพายให้เพื่อนๆดูนะคะ ไซส์ PM กับไซส์ MM นะคะ มีความแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันแบบนี้ก่อน นะคะ นี่ค่ะนี่ด้านข้างนะคะ ก้นเขาล่ะ ก้นเขาก็ต่างกันประมาณนี้นะคะ ข้างในนะคะ ข้างในก็คือเหมือนกัน รูปแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกันนะคะ นะคะ ยาย่าสูง 155 นะคะ อันนี้จะสะพายให้ดูนะคะ ใส่ PM ก็จะแบบนี้ เอาจริงๆแล้วว่าในความรู้สึกของย่านะคะ ย่ามีความรู้สึกว่าสะพายไซส์ PM พอดีกว่า แล้วก็ รู้สึกว่ามันก็คือเพียงพอนะคะ ก็เอาตรงๆว่าถ้าเป็นมือสองนะค่อนข้างหายากนิดนึง มือหนึ่งจากช็อป ก็หาไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะสำหรับไซส์ PM เพราะว่าคนน่ะนิยมไซส์ MM กันมากกว่า เพราะว่าคนที่ซื้อคือมีความรู้สึกว่าไหนๆจะซื้อแบบ Neverfull แล้วอะก็เอาให้ใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ Neverfull จะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ เพื่อนๆก็จะมี PM ไซส์เล็กสุดเนาะ MM ไซส์กลาง แล้วก็ GM คือใหญ่ที่สุดนะคะ ย่าเคยเจอด้วยนะไซส์ GM คือโอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มาก คือคนที่ซื้อ GM นี่ ไม่รู้ว่าซื้อไปทำไมเนาะ คือแบบ คือย่ามองมีความรู้สึกว่า คือกระเป๋าไซส์เขาใหญ่ เขาจุของได้เยอะก็จริง แต่สายเขาไม่ได้ใหญ่นะคะเพื่อนๆ สายเขาเส้นเล็กมาก คือก็มีความกังวลในเรื่องของสายนิดนึง คือเขาแข็งแรงก็จริงอะนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ออกแบบมาให้เราแบบสะพายของแบบหนักๆสักเท่าไหร่อะนะคะเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ย่ามาพูดถึงปัญหาที่เจอบ้างนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่น Neverfull นะคะ ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่เลยก็คือนี่เลยค่ะ มุมเฟดนะคะ สีตรงก้น เพราะว่ามันเกิดจากการใช้งาน คือใบนี้ของใหม่นะคะ ของใหม่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน ฉะนั้น มันจะยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวย่าให้ดูสำหรับใบที่ใช้งานแล้วนะคะ ใบที่ใช้งานมุม fade ก้น fade เป็นยังไง เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสีเขาอะค่ะ จะเป็นสีแบบดำๆ อันนี้คือเป็นถามว่าเป็นปกติไหม คือย่ามองว่าปกตินะคะ เพราะว่าคือเราซื้อกระเป๋ามาใช้งานเนาะ มันก็ต้องมีการแบบวางกระเป๋า ฉะนั้นสีตรงก้นนะคะ คือเขาสัมผัสกับพื้นนะ มันเป็นอะไรที่มันจะต้องมีสี fade บ้างล่ะ สี fade ก็คือลายเขาหายนั่นเอง อันนี้ก็คือ ข้อเสียของรุ่น Neverfull ที่จะเจอปัญหา คือมันไม่ใช่เป็นแค่รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นตามขอบมุมต่างๆนะคะ คือเขาจะเกิดอาการสี fade ได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้เวลาราคาขายต่อมือสองอะราคาตกลงนิดนึง แต่ อย่างว่าเราซื้อมาใช้งานนะคะเพื่อนๆ จะให้มันไม่มีแบบเอฟเฟกต์อะไรใดๆเลยสวยกริบ มันก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะคะ กับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ยังไงมันมีปัญหาตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ อ่ะโอเค แล้วก็นะคะแล้วก็ในเรื่องของสายตรงนี้คือเขาจะมีอาการ ไม่แข็งไม่ตั้งตรง อย่างเงี้ย อันนี้ใบนี้ถือว่าสวยนะคะแบบสภาพแบบนี้ถือว่าสายไม่งอนะเพราะว่าอย่างเงี้ยถือว่ายังตั้งตรงอยู่แบบนี้นะคะแต่ใบที่ใช้งานไปนานๆคือตรงเนี้ย คือเขาจะเป็นรอยย่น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 นะคะแล้วเขาก็จะหักลงแบบอย่างนี้เลยอ่ะคือเขาจะมีความอ่อนแรงไปเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับกระเป๋ารุ่น Neverfull นะคะ วิธีการเก็บ เก็บในตู้ที่มี ช่องระบายอากาศนะคะแล้วก็ตั้งน้องตรงๆตั้งน้องตรงๆไว้เลยนะคะส่วนตัวหูกระเป๋านะคะคือด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะปกติอยู่แล้วที่หัวค่ะเขาจะต้อง มาแบบไม่ตั้งตรงอ่ะเพื่อนๆคือก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อเขาเรียกว่าซื้อแกนตัวตั้งอะค่ะคล้องสายไว้มาคล้องไว้อย่างตัวนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ข้างๆพอดี อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็คล้องไว้เลยนะคะก็ตั้งแล้วก็คล้องตัวนี้ไว้ให้เขาสายเขายังตั้งตรงแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวนี้ค่ะเขา ย้วยลงมาแล้วก็เกิดการงอเกิดขึ้นนะคะคือเพื่อนๆเก็บในรูปแบบนี้ แค่ไม่กี่วันไม่เป็นอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดเก็บไว้เป็นเดือน2เดือนเป็นปียังไงตัวเนี้ย เป็นรอยหักแน่นอนนะคะแล้วก็นิ่มลง แน่นอน 100% โอเคอันนี้ก็คือวิธีการเก็บนะคะ โอเคอันนี้ก็คือวิธีการดูแลนะคะส่วนเรื่องของมุมเฟดเนี่ยคือมันค่อนข้างแก้ยากจริงๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการใช้งานแต่ยังไงแล้วนะคะเพื่อนๆก็พยายามพ่นสเปรย์กันน้ำไว้สักเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะซื้อติดบ้านไว้เลยราคาไม่ได้สูงมากนะคะก็พ่นสักเดือนละครั้งนะคะหรือ2เดือนครั้งก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราใช้งานบ่อยๆ ก็พ่นบ่อยหน่อยนะคะถือว่าเป็นการโปรเทคภายนอกไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็ภายในนะคะก็แนะนำให้ซื้อที่จัดทรงที่จัดระเบียบไว้นะคะเพื่อที่ กระเป๋านะคะจะได้เป็นทรงสวยงามอยู่อย่างนี้ตลอด สิ่งที่ย่าเจอประจำเลยก็คือรอยปากกา แล้วทีนี้ย่าทำร้านสปาย่าจะบอกว่าหมึกอะค่ะคือคราบหมึกอะมันเอาไม่ออกจริงๆนะคะสปายังไงก็ไม่หายใบนี้ก็เป็นใบนี้ก็เป็นอันนี้เลอะหมึกนะคะเลอะหมึกหรือน้ำมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยซักก็ไม่หายไม่ออกนะคะสปาไม่ออกเนาะได้แค่จางลงเท่านั้นเองฉะนั้นก็ซื้อที่จัดระเบียบใส่ไว้เพื่อ protect น้องไว้นิดนึงนะคะของเราซื้อมาราคาสูงเนาะก็ป้องกันไว้ดีกว่าค่ะแล้วก็ในเรื่องของการของใช้กระเป๋ารุ่น Neverfull คือมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องกังวลเลยก็คือเรื่องอะไหล่นะคะอะไหล่ส่วนใหญ่ของอะไหล่ Neverfull อ่ะจะมีปัญหาก็คือซีด ซีดลงนะคะตามเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นอะไหล่ชุบแต่เราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทำความสะอาดอะไรใดๆเขานะคะ ใช้ผ้าแห้งๆเช็ดปกติได้เลยนะ เพราะว่าเขาจะไม่ดำแน่นอน เขาจะไม่ดำนะคะ แต่ว่าก็จะมีซีดลงตามระยะเวลาการใช้งานนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะถ้าเพื่อนๆนะคะสงสัยอะไรใดๆนะคะ แล้วก็มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปที่ยาย่าทำไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงยาย่าจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย